สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะลองทำฝอยทองดูนะคะว่าจะ กินได้ไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะ ก็จะมีไข่สิบสองฟองนะคะ มีน้ำตาลทรายประมาณหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็มีน้ำเปล่าสองถ้วยตวงอะค่ะ ประมาณสองถ้วยตวง แล้วก็มีการแยกไข่นะ เดี๋ยวเราจะแยกไข่ก่อน แล้วที่เห็นนี่คือ ลูกชายขึ้นมาบนนี้นะคะ ค่ะ ปกติเขาจะใช้ไข่เป็ดกันด้วยนะคะ แต่เราที่เมืองนอกเนี่ย ที่แคนาดาเนี่ยมันหาไข่เป็ดยากนะ เราแทบไม่เคยเห็นนะ รู้สึกว่าเราจะไม่เคยเห็นนะ ที่เห็นนี่เป็นไข่ไก่นะ แต่ว่าไข่ไก่เมืองนอกเนี่ย บางทีเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะ มันเหมือนไข่เป็ดแต่มันไม่ใช่นะคะ ค่ะ เท่าที่ไปศึกษามาจากหลายท่านนะคะ เขาจะต้องแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ แยก แยกให้เนียนเลยนะคะ อ่า แม้แต่เมือกอะไรขาวๆก็ต้องเอาออกนะ ให้เหลือแต่ไข่แดงนี่กลิ้งเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีเขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ย ที่มันติดกับไข่อะเป็นเมือกๆขาวๆเขาเรียกว่าสะดือนะ สะดือ สะดือไข่อะไรนี่แหละนะ ประมาณเนี้ยนะคะ ลูกชายเราก็จะวุ่นวายมากนะคะ ค่ะ แล้วเขาก็จะมีการเก็บน้ำค้างไข่นะ น้ำค้างไข่ที่อยู่บนเปลือกไข่ค่ะ มันจะเป็นแบบเวลาเรา เนี่ยเราเราผ่าไข่ออกมาเนี่ย ให้รีบหงายหงายฝาฝาไข่ขึ้น แล้วก็เก็บน้ำค้างนั้นไว้นะคะ ค่ะ เหตุผลของการเก็บน้ำค้างไข่ที่เปลือกไข่เนี่ย ก็เพราะว่าเพื่อที่จะให้ฝอยทองเนี่ยเป็นอะไรนะ เป็นสายไม่ขาด แต่ว่าบางท่านเขาก็บอกว่าประมาณว่าให้มีรสสัมผัส ให้ฝอยทองมีรสสัมผัสที่อร่อยมากขึ้นอะไรประมาณนี้ ค่ะ มาถึงขั้นตอนการแยกนะคะ การแยกไข่ขาวและไข่แดงนะ ต้องแยกแบบว่าให้เนียนกลิกเลยนะคะ ค่ะเท่าที่ไปศึกษามานะคะเขาบอกว่าตรงเนี้ยตรงส่วนที่เราดึงอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสะดือไข่นะคะสะดือไข่ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทำการตีไข่กันนะคะ อ่าแล้วก่อนอื่นเดี๋ยวเราใส่น้ำนี้ลงไปด้วยน้ำไข่ขาวนะสักสองช้อนโต๊ะแล้วก็ทำการตีนะวิธีการตีไข่เนี่ยเขาบอกมาว่า ให้ตีให้เนียนแต่ว่าอย่าให้เป็นฟองนะพยายามอย่าให้เป็นฟอง แล้วจากนั้นเราเอาไข่ไปกรองนะคะ ใครมีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบางใครไม่มีก็ใช้กระชอนนะแบบเราใช้กระชอนแต่เขาบอกมาว่าใช้ผ้าขาวบางมันจะเนียนนะคะมันจะเนียนกว่า ค่ะเราจะทำการกรองสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะแต่ว่าคลิปนี้เรากรองแค่สองครั้งนะ ค่ะ จากนั้นนะคะเรามาตั้งกระทะต้มน้ำทำน้ำเชื่อมกันนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะต้องเอาไข่ลงไปโรยไง เราจะใช้น้ำตาลทรายที่ประมาณสองถ้วยตวงแบบนี้นะคะ อ่า มันห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ สองถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำสองถ้วยเหมือนกันนะคะ สองถ้วยแบบนี้นะคะ ค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการหยอดนะ แบบที่เมืองไทยเขาจะมีกรวยนะ ที่มีที่ไปดูเขานะ มีมันมีกรวยในการหยอดนะ เราไม่มีเราจะลองใช้ตัวนี้แทนนะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้ผลออกมามันไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ เส้นมันใหญ่ไปนะ อันนี้เส้นมันใหญ่ไปค่ะ ค่ะ แต่ในสมัยโบราณเลยนะ สมัยโบราณ สมัยเราเด็กๆเด็กๆนะ เราเคยเห็นผู้ใหญ่เขาใช้ใบตองนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาม้วนเขาม้วนยังไง เขาเขาจะทำให้มันเป็นกรวยอะ แล้วก็เอาไข่ลงไปหยอดในกระทะนะ อืม แต่สมัยนี้ก็นะ เอายังไงก็ได้ให้เราสะดวกนะ ตามสะดวกค่ะ เดี๋ยวเราจะทดลองก่อนนะ เห็นไหมว่ามันเส้นมันไม่ค่อยสวยนะ เส้นมันแบบยังไงไม่รู้นะ มันไม่ต่อเนื่องอะ เส้นมันไม่น้ำหนักไม่เท่ากันอะ คือเราต้องคอยบีบด้วยไง ถ้าไม่บีบมันจะเป็น มันจะเป็นแบบ มันจะไม่เป็นเส้นนะคะ ค่ะ เมนูนี้เหมือนจะไม่ยากนะ แต่ว่ามันยากตรงตอนหยอดเนี่ยค่ะ ตอนหยอดเส้นให้มันสวยอะนะ มันอยู่ที่น้ำหนักในการหยอดด้วยนะ แล้วก็ไอ้ตรงรูที่เราใส่อันเนี้ยนะ รูที่เราจะหยอดเนี่ย ถ้าใหญ่ไปก็ไม่ได้ เล็กไปก็ไม่ได้นะคะ ค่ะ อันนี้คือเส้นฝอยทองฝอยแรกในชีวิตที่ทำด้วยตัวเองนะคะ มันก็จะ <laughs> ออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ปรากฏว่าเส้นมันใหญ่ไปนะ ไอ้ที่เราใช้เมื่อกี้เนี้ย เส้นมันใหญ่ไปไม่สวยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะเราจะต้องทำการหยอดอีกนะ ก่อนที่เราจะทำการหยอดอีกเนี่ย เขาบอกว่าให้เราอ่ะตักไอ้พวกเนี้ย พวกเศษเศษฝอยเมื่อกี้เนี้ย ขึ้นมานะ กรองมันให้น้ำมันสะอาดที่สุดนะ เพื่อที่ว่าเราหยอดครั้งต่อไปเส้นจะได้ออกมาสวยๆนะคะ เราก็ลองใช้อันนี้อีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่ามันนะ มันเห็นมันมันเป็นก้อนนะคะ มันเป็นก้อนนะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ถุง อ่า ใส่ถุงพลาสติกเอานะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองวิธีนี้บ้างใส่ถุงพลาสติกเอานะ แล้วก็เจาะรูเอา <laughs> นะ ค่ะ ที่เห็นนี้คือการหยอดครั้งที่สามนะคะ รู้สึกว่าจะดูดีขึ้นกว่าสองครั้งแรกนะคะ ที่ใช้ถุงพลาสติกหยอดแทนนะ ดีกว่าใช้ไอตัวเมื่อกี้หยอดนะคะ ค่ะ นี่คือหน้าตาของฝอยทองที่เราทำการหยอดเองครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ หน้าตาอาจจะไม่ได้สวยงามมากนะคะ แต่ก็พยายามสุดฝีมือแล้วได้แค่นี้จริงๆนะคะ ค่ะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ